HUAWEI P60 Pro อัปเกรดอาจจะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 8 Gen 2 และมาพร้อมกับหน้าจอ Refresh Rate 120Hz OLED การชาร์จที่เร็ว 100 วัตต์ และเตรียมเปิดตัวด้วยในเร็วๆนี้นะครับ ครับก็มาอัปเดตข่าวสารที่ดีทางไอทีในช่วงเย็นในเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอที รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน หลังจากที่ห่างหายไปพักหนึ่งนะครับล่าสุดก็มีเบาะแสเพิ่มเติมสำหรับโทรศัพท์มือถือเรือธงของค่ายหัวเว่ยอย่าง HUAWEI P60 Series มาทั้งภาพนะครับแล้วก็ดีไซน์รวมถึงฟีเจอร์เด่นๆของ HUAWEI P60 Pro มาฝากกันด้วยนะครับ เจ้าตัวมือถือ HUAWEI P60 Pro คาดการณ์ว่าจะมาพร้อมกับการปรับโฉมกล้องหลังใหม่ โดยจะมีกล้องหลังเนี่ยนูนขนาดใหญ่นะครับกว่าเลนส์อื่นเลยทีเดียว อย่างไรก็ดีนะครับ มือถือรุ่นนี้เนี่ยมีฝาหลังที่เป็นกระจกแบบด้าน ซึ่งมีข้อมูลฟีเจอร์เด่นมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชิปเซ็ตที่ใช้เป็น Snapdragon 8 Gen 2 4G RAM LPDDR5X ROM UFS 4.0 หน้าจอแสดงผล OLED 6.6 นิ้ว ความคมชัด 2K รองรับค่า refresh rate 120 Hz พร้อมกับเทคโนโลยีการชาร์จ High Efficiency PWM Dynamic นะครับ ความถี่สูงนะครับ 1,920 Hz กล้องหน้า 32 ล้านพิกเซล และกล้องหลังประกอบด้วยกล้องเลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล Sony IMX 888 นะครับ Ultra Wide 50 ล้านพิกเซล เซนเซอร์ Sony IMX 858 แล้วก็กล้อง Telephoto นะครับ 64 ล้านพิกเซล OV 64B นะครับ แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์และการชาร์จที่เร็วถึง 100 วัตต์พร้อมกับการชาร์จแบบไร้สายที่ความเร็วสูงสุดที่ 50 วัตต์ด้วย คุณสมบัติป้องกันน้ำมาตรฐาน IP68 แล้วก็เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมืออยู่ที่ใต้หน้าจอแบบ Optical นะครับ มอเตอร์ XRS นะครับ มีระบบปฏิบัติการ Harmony OS 3 นะครับ อย่างไรก็ดีนะครับ ยังไม่มีข้อมูลกำหนดการเปิดตัวของ HUAWEI P60 Series แต่อย่างใดนะครับ ก็ต้อง รอข้อมูลเพิ่มเติมต่อจากนี้อีกนิดนึง คือเขาไม่ได้มาแค่ P60 Pro หรอก เขาต้องมี P60 ด้วยนะครับ ต้องมารอดูว่า P60 เนี่ยเขาจะตัดทอนสเปคไปประมาณไหน ขออภัยเสียงที่เข้ามารบกวนด้วยนะครับ เรียกได้ว่าเอากันแบบแมนนวลแบบนี้แหละ จากรูปเนี่ยเชื่อว่า HUAWEI P60 เนี่ยสวยนะ คือดีไซน์แบบเอ๊ะเขาเหมือนกล้องเลย ดูเหมือนตัวเครื่องเขาเป็นกล้อง แล้วก็เน้นในเรื่องของกล้องเลนส์หลักให้แบบ เลนส์หลักแบบชัดขึ้นมาเลยอ่ะแบบนี่คือกล้องของฉันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ชอบเสน่ห์ภาพของหัวเว่ยด้วยนะครับ แต่ติดแบบติดใหญ่ๆเลยนะ เชื่อหลายคนก็คงชั่งใจอยู่ตรงนี้นั่นแหละ คือเขาไม่มี Google Mobile Service นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Gmail YouTube หรือใดๆต่างๆ ที่แบบเราใช้กันบ่อยในมือถือ Android ทั่วไปเนี่ย เขาไม่มีมาตั้งแต่แรกนะครับ ต้องมาใช้ออปชันการดาวน์โหลดเสริมนู่นนี่นั่นแทนนะครับ ซึ่ง หลายๆคนก็รู้สึกว่า ไม่ถนัดอย่างนี้ บางคนบอกอ๋อใช้ได้นี่ก็แบบเป็นดาวน์โหลดนู่นนี่นั่นแบบมันก็ใช้ได้คล้ายๆคล้ายๆกันแหละอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่คือเวลาใช้จริงแล้วเนี่ย คือส่วนตัวเคยซื้อ Huawei Mate XS มาแบบพับได้นู่นนี่นั่น แล้วก็มาลองใช้นะครับ ดาวน์โหลดโปรแกรมต่างๆมา แล้วก็แบบลองใช้ดู สุดท้ายมันแบบมันไม่ชำนาญจริงๆ อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะ มันไม่ชำนาญจริงๆ ก็เลย ไม่เคยใช้ Huawei มาก่อนด้วยครับ พอมาลองใช้แล้วก็ยิ่งไม่มี Google Mobile Service อีก ก็คือแบบ ใช้แค่อาทิตย์เดียวก็ ต้องปล่อยให้ท่านอื่นที่ชำนาญกว่าได้ใช้ต่อไปนะครับนี่คือขายไปแล้วนั่นเอง ก็อันนี้ก็ ถ้าเป็นแฟนๆหัวเว่ยที่เขาแบบชำนาญแล้ว ผมว่าถนัดแน่นอนเลยนะครับ เดี๋ยวไว้เปิดตัวใหม่มาอัปเดตกันแล้วกันนะสำหรับข้อมูลโทรศัพท์มือถือ Huawei P Series นะครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้ได้ใหม่เป็นประจำในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย